สวัสดีจ้าทุกคน คลิปนี้แต้วจะพามาทำเมนูอาหารฝรั่งจ้า ซุปหัวหอมหรือว่าซุปหอมหัวใหญ่จ้า ซุปนี้เป็นซุปต้านหวัดจ้าพี่น้อง พ่อของน้องอลันเพิ่นมักกินซุปก่อนกินอาหารจ้า ถ้าเป็นบ้านเฮากินซุปแกงจืดกินหยังเฮาก็กินกับข้าวแล้วก็แล้วเนาะจ้า อันนี้เพิ่นกินซุปแล้วจั่งไปกินข้าวจ้า วิธีทำก็คือใส่น้ำมันบักกอกจ้า เทลงไปผสมเนยนิดนึง ใส่หอมหัวใหญ่ที่เฮาหั่นเสร็จใส่ลงไปจ้า หลังจากนั้นเฮาก็ผัดให้หอม ใส่ไฟกลางในการผัดจ้า ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆ กลิ่นหัวหอมเพิ่นจะมีกลิ่นหอมออกมาจ้า หลังจากมีกลิ่นหอมแล้วก็เปลี่ยนสีออกสีเหลืองๆนิดนึง ให้เติมน้ำลงไปจ้า ประมาณห้าร้อยมิลลิลิตรจ้า แต้วเฮ็ดแนวกินบ่ค่อยมีสูตรเด้อจ้า เป็นสูตรกะเอา อันนี้แต้วใส่หอมหัวใหญ่ประมาณสี่ห้าหัวจ้า ใส่คนอร์ก้อนลงไปหนึ่งก้อนจ้า เราจะใส่เป็นคนอร์เนื้อ คนอร์หมู คนอร์ไก่ ใส่ได้เบิดจ้า ต้มไปจนเดือดจ้า จนหอมของเราอ่อนลง หลังจากนั้นแต้วจะใส่เครื่องปั่นมือจ้า มาปั่นปั่นให้ละเอียด บางคนเพิ่นก็มักแบบละเอียด บางคนเพิ่นก็มักให้หอมหัวใหญ่ยังเห็นเป็นชิ้นๆนิดนึงจ้า หลังจากที่แต้วปั่นซุปละเอียดแล้วจ้า จะนำมาตั้งไฟปรุงรสชาติด้วยพริกไทย เกลือ แล้วก็ใส่ซอสแม็กกี้จ้าทุกคน ถ้าเป็นแม่ย่าเฮ็ดจ้า เพิ่นจะใส่ใบกะวานลงไปเพื่อเพิ่มกลิ่นเพิ่มรสชาติจ้า พอดีว่าพ่อน้องอลันเพิ่นบ่ค่อยมักกินใบกะวาน แต้วก็เลยบ่ได้ใส่จ้า หลังจากนั้นแต้วก็จะคนส่วนผสมของซุปหอมหัวใหญ่ให้เข้ากันจ้า รอให้เพิ่นเดือดปุดๆ หลังจากนั้นก็ปิดไฟ ตักใส่ถ้วยนำไปเสิร์ฟได้จ้า ซุปหอมหัวใหญ่นี่จ้า เพิ่นจะเสิร์ฟคู่กับชีสหรือว่าเอาชีสมาโรยจ้าพี่น้องจะรสชาติเข้ากันมากๆ หรือว่าบางคนเพิ่นก็มักกินกับขนมปังบาเก็ตที่ว่าอบแล้วก็มาทาเนยแล้วก็นำมาจิ้มกับน้ำซุปจ้า เมนูซุปหอมหัวใหญ่เป็นเมนูที่ง่ายวัตถุดิบก็บ่หลาย มีประโยชน์ช่วยต้านหวัด มื้อนี้แต้วก็มีเมนูอาหารฝรั่งง่ายๆมาฝากทุกคนจ้า แต้วหวังว่าทุกคนจะมีความสุขในการรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า